แอมทำไร
เฮ้ยอย่าเล่นไฟตกเตียงเลย โอ๊ยกำลังจะกินมันติคอลลาซี
มันคืออะไรหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
คอลลาเจนผิวใสหน้าเด้ง ที่บำรุงทั้งผิวแล้วก็กระดูก และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลด้วยนะ เนี่ยวิธีกินก็ง่ายมากๆเลยรู้ไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เลยเติมน้ำลงไป นี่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 เห็นไหม แค่ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ฉีกซองนะ แกะออกใช่ไหมหืม นี่ แล้วก็เทลงไปนะจ๊ะ แบบนี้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  แล้วก็ ปิดฝาเขย่า เห็นไหมดูสิ เขาละลายเร็วมากเลยนะ แล้วก็ไม่มีสีด้วยนะ หืม มีกลิ่นหอม รสชาติก็ เปรี้ยวอมหวานอะ feel เหมือนกินน้ำผลไม้เลยนะ โมเลกุลเล็ก ทานง่าย สามารถเทกรอกปากก็ทานได้เลยนะจ๊ะ ลองชิมดูไหมล่ะ
เดี๋ยวฉันไปหาซื้อบ้างดีกว่า
อ่ะ ฉันแบ่งให้ไปลองเอาไหม แต่ว่าหมดแล้วต้องไปหาซื้อเองนะ
เฮ้ย ขอบคุณนะ